คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ มาดูแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ งวดประจำวันที่ 16 เดือนกรกฎาคมปี 64 ค่ะเพื่อนๆนะคะ สูตรอิทธิพลเลขเด่นตามกำลังวันนะคะเพื่อนๆ หรือเรียกสั้นๆว่าเลขกำลังวันนั่นเองนะคะเพื่อนๆ หวยออกวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ 16 เดือนกรกฎานะคะ ก่อนอื่นเรามาดูของวันที่ 1 เดือนกรกฎากันก่อนเนาะ ผลรางวัลนะคะเนาะ 5 1 7 นะคะ แล้ว 2 ตัวล่างก็คือ 29 นะคะเพื่อนๆ อันนี้ที่ต้อมเจาะให้นะคะ ไม่เข้าเนาะเพื่อนๆคะเนาะ แต่ตัวที่ต้อมให้วิ่งรูดนะคะ ท่านไหนที่วิ่งเลข 7 นะคะ ก็จะเข้า 17 นะคะเนาะ มาดูกันต่อของวันที่ 16 เดือนกรกฎาคมค่ะเพื่อนๆ หวยออกวันศุกร์นะคะ จะมีเลขดังต่อไปนี้นะคะเพื่อนๆ มีเลข 6 นะคะ มีเลข 3 แล้วก็มีเลข 5 นะคะเพื่อนๆ ต้อมจะเรียงแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ เลข 6 เลข 3 แล้วก็เลข 5 นะคะทุกคนเนาะ เลข 6 นะคะ จะมี 6116 นะคะ 6446 6776 นะคะ แล้วก็ 6886 งวดที่แล้วอั้นเนาะ งวดนี้มาตามต่อนะคะ 6886 เนาะ ส่วนเลข 3 นะคะทุกคน มี 3663 3773 3883 3993 นะคะเพื่อนๆ ดูนะคะ เรียงกันเลยนะคะ ต้องมาดูทีหลังเนาะนะคะ เลขเป็นแบบนี้เลยค่ะ 36 37 38 39 ต้องเขียนไปแล้ว แล้วมาดูนะคะ มาดูตอนนี้ค่ะ ตอนที่เรียงแบบนี้ก็สวยนะคะ ตัวเนี้ยไม่มานานแล้วนะคะ 3883 เนาะ ตัวนี้เนาะ ถ้าชอบก็ซื้อตามได้นะคะ มาดูเลข 5 กันต่อค่ะ เลข 5 จะมี 5115 นะคะ 5445 5665 นะคะ 5775 เนาะ12 ชุดนะคะเพื่อนๆชอบตัวไหนก็เลือกได้เลยเนาะต้อมจะเน้นให้นะคะ ต้อมจะเน้นให้เพื่อนๆเนาะ6886นะคะ3883 3993นะคะแล้วก็5665นะคะ56นะคะ เนาะ สำหรับท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะเพื่อนๆสายวิ่งรูด งวดวันที่16เดือนกรกฎาคมนะคะเพื่อนๆวิ่งเลข5นะคะ รูดเลข3นะคะ วิ่งเลข5รูดเลข3เนาะ เลข3ตัวนะคะเพื่อนๆ เลข3ตัวนะคะ5 3 6นะคะถ้าชอบก็ซื้อตามได้เนาะ ที่สำคัญนะคะต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ทุกคลิปเนาะเน้นย้ำไว้ตลอดซื้อหวยนะคะอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ เพื่อนๆคะตัวเลขที่ต้อมเจาะให้นะคะที่ต้อมวางแนวทางให้เป็นเพียงนะคะแนวทางเพื่อการเสี่ยงโชคนะคะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเนาะต้อมสนับสนุนให้เพื่อนๆทุกท่านของต้อมนะคะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนก็หาเลือกซื้อลอตเตอรี่ติดมือไว้สักใบสองใบนะคะ ซื้อไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเนาะเผื่อเลขไปตรงกับเลขที่เขาจุดธูปหรือเลขดังของอาจารย์อื่นๆนะคะอย่างน้อยเราก็หาลอตเตอรี่ติดมือไว้เนาะเพื่อนๆแคปหน้าจอไว้นะคะหรือเพื่อนๆจะจดไว้หรือว่าอีกอย่างหนึ่งแชร์ไปยัง Facebook นะคะเนาะแชร์ไปยัง Facebook มาดูย้อนหลังนะคะได้เนาะ เพื่อนๆคะถ้าชอบแนวทางที่ต้อมให้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องต้อมด้วยนะคะต้อมพารวยขอจบคลิปแนวทางหวยรัฐบาลไทยไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย